สวัสดีครับเพื่อนๆ มีท่านสมาชิกท่านหนึ่ง ฝากคำถามเอาไว้ เกี่ยวกับเรื่องราวของ การทำส้วมหมูท้ายคอกครับเพื่อนๆ ก็ในรายละเอียดคำถาม ที่ฝากไว้นะครับเพื่อนๆ ก็ พูดถึงส่วนที่ เป็นท่อที่ส่งน้ำเข้ามาในร่องส้วมเพื่อนๆ แล้วก็ท่อที่ ระบายน้ำออกไป ท้ายฟาร์มเพื่อนๆ ก็ตอบไปบางส่วนแล้ว แต่ผมก็กลับมาดู วิดีโอเก่าที่ได้ทำเอาไว้นะครับเพื่อนๆ ก็เห็นว่า มียอดวิว เยอะอยู่พอสมควรเพื่อนๆ ผมก็เลยจะเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆ เกี่ยวกับ ท่อที่เราใช้นะครับเพื่อนๆ ว่า ทาง หัวร้าวอ่ะเพื่อนๆ ที่ปล่อยน้ำออกมาจากบ่อพักอ่ะ แล้วก็ ส่งไป ในร่องส้วมเพื่อนๆ ใช้เท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ ตรงช่วงท้ายคอกเพื่อนๆ ที่ระบายออกไปบ่อบำบัดนะไปบ่อแก๊สต่อไปเนาะ เราใช้ท่อขนาดไหน เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวของท่อที่ ระบายน้ำลงไปในร่องส้วมเพื่อนๆสำหรับ อ่างน้ำนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ อ่างน้ำที่เราทำไว้ ข้างฟาร์มหมูเราเนี่ย เพื่อนๆนะ วางอยู่ข้างๆฟาร์มหมูเรานี่แหละ ตอนนี้ประโยชน์สำหรับอ่างน้ำ อ่างนี้นะครับเพื่อนๆเราจะใช้2อย่าง นะครับ อย่างที่1นะครับเพื่อนๆก็จะ ใช้ทุกวันก็คือ ระบาย ลงไปในร่องส้วมหมูเราอ่ะเพื่อนๆ ไล่พวกมูลอุจจาระหรือว่าปัสสาวะของเด็กๆเราในฟาร์มอ่ะ ไล่ลงไป ท้ายฟาร์มนู่นเลยเพื่อนๆด้วยการเปิดน้ำ ยกท่อสองอันนี้ขึ้นเพื่อนๆเอาไว้ปิดท่อที่ระบายลงร่องสองฝั่งเพื่อนๆ เพราะว่าฟาร์มหมูเราจะ มีสองฝั่งนะครับ ทางเดินกลางนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ซ้ายขวาก็จะเป็น คอกหมู นะครับ ส่วน ท่อนี้ก็คือ เอาไว้เปิด ฝั่งละท่อไงเพื่อนๆตรงท้ายคอกอะเนาะ ก็จะเปิดท่อละฝั่งของเพศผู้กับเพศเมียเนาะ อันนี้คือ หลักของการ ที่เราเสียบท่อนี้เอาไว้เพื่อนๆเพื่อที่จะเวลาใช้งานก็คือเปิด ยกท่อขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็น้ำจากในอ่างก็จะไหล ลงไปไล่ พวกตะกอนมูลอุจจาระของหมูเราไปท้ายฟาร์มนู้นเลย เนาะ ส่วน ขนาดนะครับเพื่อนๆขนาด ตามที่ท่านสมาชิก ท่านหนึ่งถามเอาไว้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเพื่อความชัดเจนนะครับ เราจะใช้อยู่ที่ขนาดนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ไม่ชัด4 นิ้วครึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ยขนาด4 นิ้วครึ่ง4 นิ้วครึ่งนี่ รูระบายข้างล่างก็จะเป็น4 นิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ การวางของเราเราจะวางไว้ตั้งแต่ เริ่มทำโครงสร้างเลยเพื่อนๆ ก่อนเทพื้น ใช่ไหมครับเราก็วางผังเอาไว้ว่าจะตั้ง อ่างน้ำไว้ตรงนี้ใช่ป่ะ เราก็ วางท่อเพื่อนๆวางท่ออยู่ใต้นี้เลยเพื่อนๆ4 นิ้วครึ่งใช่ป่ะคู่มาเลยนะครับ คู่มาใต้นี้เลย ลอด ห้องอาหารเราไปเลยเพื่อนๆอันนี้คือห้องอาหารเราเนาะ ลอดไปโผล่ตรง นู่นเลยถังไซโลเพื่อนๆ ท่อขนาด4 นิ้วครึ่งของเราอะ มาโผล่ตรงใต้ถังไซโลนี้เลยเพื่อนๆเพราะว่าเราวางไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ลอดมานี่เลยนะครับแล้วก็ตีโค้งเพื่อนๆ ตีโค้งเข้ามาตรงประตูนี่แหละ ลอดใต้ประตูนี้ไปลอดใต้คานเพื่อนๆลอดใต้คานเข้าไปนะครับ เดี๋ยว เราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันอีกที นี่ครับเพื่อนๆลอดมาทางนี้เลย ใต้ประตูนี้เลยนะครับแล้วก็มาตีโค้งมาโผล่ตรงนี้เลยเพื่อนๆตีโค้งจากประตูนะครับ ใส่ข้องอตีโค้งมานี่เลยแล้วก็มาลงที่ร่องนี้หนึ่งท่อนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาไปลงไปดู นี่ท่อหนึ่งเพื่อนๆอันนี้หนึ่งท่อเนาะขนาดเท่ากัน นะครับเพื่อนๆขนาดเท่ากันตั้งแต่อ่างน้ำมาเลยนะครับเพื่อนๆ4 นิ้วครึ่ง นะครับลอดใต้ประตูมาลอดคานแล้วก็มา ใส่ข้องอ เลี้ยวลงมาใน ใส่ข้องอเลี้ยวลงมา ในร่องนี้เลยนะครับเพื่อนๆตอนเรายกท่อในบ่อพักน้ำเราอ่ะเพื่อนๆก็น้ำก็จะไหลมานี่เลยเพื่อนๆน้ำก็จะไหลลงมานี่เลย เนาะ อาจจะเสียงดังลมหน่อยนะเพื่อนๆก็เปิดหน้าต่างเพื่อเพื่อนๆจะได้เห็นน้ำก็จะไหลมานี่เลยเพื่อนๆท่อ4 นิ้วครึ่งของเราก็จะไล่พวกมูลอุจจาระของ เด็กๆอ่ะ ไปนู่นเลยท้ายคอกนู่นเลย ท้ายฟาร์มนู่นเลยเพื่อนๆเดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนๆไปดูตรงส่วนท้ายอีกทีว่า รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนาะเพื่อเพื่อนๆจะเอาไป ประยุกต์ใช้กับฟาร์มของเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวยังไงเราเดินไปดูกันครับ นี่น้ำจากต้นทางอ่ะเพื่อนๆน้ำจากตรงบ่อพัก น้ำที่เราเปิดอ่ะเพื่อนๆก็จะไล่พวกมูลอุจจาระ มาตรงท้ายฟาร์มนี้เลยเพื่อนๆแล้วก็มาลงในบ่อ ตรงท่อที่ผมบอกเอาไว้อ่ะ8 นิ้วอ่ะเพื่อนๆแต่ว่าตรงจุดนี้เราจะ ทำให้มัน มีขนาดเล็กหน่อยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหมูเราอ่ะเพื่อนๆตอนที่เขายังเล็กอยู่อ่ะ ลอดลงไปในท่อเพราะนะครับเพื่อนๆเพราะว่าท่อเรามีขนาดใหญ่มากเห็นไหม8 นิ้วนะท่อเนี้ย เดี๋ยวผมจะเปิดประตูเพื่อ มันจะได้สว่างขึ้นนะครับเพื่อนๆ แป๊บนึงครับเนี่ยครับเพื่อนๆขนาด รูที่เราระบายลงไป บ่อพักอีกทีอ่ะเพื่อนๆลงท่อ8 นิ้วของเราอ่ะ แต่ว่าตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆผมจะทำให้มันเล็กหน่อยนะครับเพื่อป้องกันลูกหมูเราตกลงไปในท่อนะครับเพื่อนๆ แต่ข้อเสียมันก็มีอยู่ว่า มันอาจจะมี พวกตะกอนอะไรตกค้างเพราะว่าน้ำมันจะชะลอตรงนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆเราก็ต้องหาทางแก้ไข เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะ ส่วนตรงจุดต่ำสุดนี่ก็จะเป็น รอยร่องที่เราวางท่อ PVC เอาไว้ตั้งแต่แรกครับเพื่อนๆเป็นแนวของระดับอ่ะเพื่อนๆ ท่อเนี้ย แต่ว่าข้อเสียมันก็มีอยู่ว่าตะกอนจะไปตกค้างตรงนั้นเพื่อนๆเดี๋ยว ผมจะพาไปดูตรงจุดที่น้ำลง บ่อบำบัดเนาะ ว่า แนวผมวางไว้ยังไง นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้กับฟาร์มของตัวเองเนาะ ตรงนี้คือจุดที่ น้ำลงอ่ะเพื่อนๆตรงท่อนี้แหละท่อ8 นิ้วอ่ะแต่ว่าผมไปดูพาไปดูใกล้ๆไม่ได้เพราะว่าลมแรงเพื่อนๆ เปิดประตูเอาไว้เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพเนาะ เดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องเห็นไหมลมมันแรงเพราะว่าอยู่หน้าพัดลมเลย นะครับประตูตรงด้านท้าย นะครับน้ำทั้งหมดก็พวกน้ำแล้วก็พวกมูลอุจจาระก็จะไหลมาลง ท่อนี้แหละเพื่อนๆ ท่อ8 นิ้วของเราอะ ท่อ8 นิ้วนะครับเพื่อนๆเราวางไว้ตั้งแต่แรกตอนทำ ก่อนเทพื้นนะ ยาวไปโน่นเลยเพื่อนๆยาวลอดพื้นไปตรงโน้นเลย ข้างนอกจะมีบ่อบำบัด เพื่อนอาจจะไม่เห็นเลยพัดลมนี่ไปหน่อยเดียวขาวๆอะ จะเป็นท่อเพื่อนๆเป็นท่อปูน60มั้งหน้า60มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะเนาะหน้า60เพื่อนๆผมว่าผมให้เขามาวางไว้ เป็นแนวเลยท้ายเนี่ย แล้วก็ทำฝาปิดเปิดเอาไว้4 จุด ยาวไปลง ตรง บ่อเมนโฮตรงท้ายฟาร์มเราอ่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู เนาะ ตรงนี้คือส่วนของท้ายฟาร์มนะครับเพื่อนๆที่ ผมชี้ให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้อันนี้คือเห็นไหม กรวยส่งพัดลมนะที่ติดกับเสาอะ ตรงนี้ก็คือ ตรงจุดนี้ก็คือจุดที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่ตรงจุดที่น้ำลงมาเพื่อนๆจากร่องส้วมอะเนาะ ถ้าเปิดประตูไปก็จะเห็น ท่อ8 นิ้วตั้งอยู่เพื่อนๆ ก็วางยาวมาใต้พื้นนี้เลยเพื่อนๆแล้วก็ไปลง บ่อพัก ลงในบ่อนี้เลยเพื่อนๆตรงแนวนี้นะครับเพื่อนๆเราจะวางเป็นท่อ60หน้า60ไว้ ยาวไปโน่นเลยเพื่อนๆเราจะทำ ฝาเอาไว้ปิดเปิดอยู่4 จุด ตรงเสาไฟนู่นจุดแล้วก็ตรงใกล้ๆบ่อเมนโฮโน่นอีกจุดหนึ่งเพื่อนๆเพื่อมีอะไรอุดตันเนาะจะได้แก้ไขสะดวก ส่วนตรงนู้นเขาเรียกกันว่า บ่อเมนโฮเพื่อนๆ ไปยืน ตรงโน้นไม่ได้เดินผ่านไปก็จะแรงลมเยอะเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องเนาะ ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆก็คือผมวางท่อ เนี่ยเพื่อนๆ จากใต้นี้ไปยาวไปโน่นเลยแล้วก็น้ำก็จะไปลงที่บ่อโน่นเพื่อนๆลงบ่อโน่นนะครับ แล้วจะมีปั๊มที่บ่อโน่นนะครับเพื่อนๆดูด ดูดไป วิ่งไปนู่นอ้อมไปนู่นเพื่อนๆ อ้อมไปแล้วก็ไปลงนี่ไงบ่อแก๊สเห็นปะ ตอนนี้แก๊สของ หมูพันธุ์ยังไม่ค่อยมีเพื่อนๆลูกบอลลูนก็เลยยังไม่ใหญ่ นะครับแต่ก็มีแก๊สอยู่เพิ่งเริ่มมี นะครับ อันนั้นเรื่องรายละเอียดของแก๊สเดี๋ยวเรา ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวได้นำเสนอให้เพื่อนๆดูอีกทีแต่ในส่วนนี้ ท่อตรงนี้ที่มาลงตรงบ่อนี้นะครับเพื่อนๆขนาดนี้เลยนะ ขนาดนี้เลย8 นิ้ว หน้า8เพื่อนๆ8 นิ้วเลยนะเนี่ยเพื่อ ป้องกันการอุดตัน นะครับ เอาให้ใหญ่ไว้ก่อนเพื่อนๆลงไปยังท่อ หน้า60อีก เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการอุดตันนะครับแต่ว่าอาจจะ มีปัญหาเรื่องปั๊มที่บ่อเมนโฮตอนนี้ก็ยังแก้ไขกันอยู่ ตอนนี้ระยะทางการวิ่งของท่อ ที่ ดูด น้ำพวกมูลอุจจาระหมู ท่อที่ ดูดไปเป็นท่อ4 นิ้วเพื่อนๆ4 นิ้ว แต่ว่าเห็นวันนี้ได้คุยกับช่างเขาบอกตรงโน้นตอนนี้มันยาวไปนู่นเลยนะต้นไม้นู่นสูงๆอ่ะเพื่อนๆคือระบบเดิมที่เขาวางไว้ก่อนที่จะทำโซนห้าหลังเนี่ยเพื่อนๆแล้วตอนนี้เขาอ้อมไปนู่นไปรวมกับ ฟาร์มใหญ่ข้างในเลยต้นไม้จะเป็นฟาร์มใหญ่ของเรานะฟาร์มเริ่มแรกอ่ะตั้งแต่แรกอ่ะ มันอยู่เลยต้นไม้นั้นไปนะเพื่อนๆ ก็พวกมูลอุจจาระของฟาร์มใหญ่ก็จะมารวมกัน มาลงที่นี่ บ่อแก๊สเนี่ยเพื่อนๆรวมทั้งของหมูพันธุ์ด้วยวิ่งมาโซนข้างหลังหลังคาสีแดงอะ โซนนู่นแนวนู่นวิ่งมาจากหมูพันธุ์เพื่อนๆอันนี้คือแนววิ่งของ ท่อแก๊สท่อ มูลอุจจาระหมูเอามาทำบ่อแก๊สเรา เอามาทำแก๊สเพื่อปั่นไฟนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือ รูปแบบคร่าวๆนะครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวของการ วางท่อ ที่ให้มูลอุจจาระของหมูเราในฟาร์มลงมายังบ่อเนี่ยเพื่อนๆบ่อท้ายฟาร์มเราอะแล้วก็ไปลง ไปยังบ่อเมนโฮอีกที เนาะ ด้วยการใช้ท่อขนาดนี้นะครับเพื่อนๆหน้า8นะครับเพื่อนๆ ส่วน น้ำเข้า ก็จะอยู่ที่4 นิ้วครึ่งเพื่อนๆจากบ่อพักน้ำเราหน้าฟาร์มหมูเพื่อนๆที่เราเอาท่อ4 นิ้วครึ่งเสียบเอาไว้อันนั้นคือเราใช้ท่อขนาด4 นิ้วครึ่ง ยาวมา จนถึง ร่องส้วมเลยเพื่อนๆ ตรงหัวเล้าเลยเพื่อนๆ ก็สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็ขอ สรุปว่าเรื่องราวของ การใช้ท่อที่ เปิดน้ำลงมาในร่องส้วมอ่ะเพื่อน ว่า เราใช้ ขนาดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆรวมไปถึงท่อตรงท้ายฟาร์มด้วย นะครับว่าผมใช้8นิ้วนะครับเพื่อนๆตรงท้ายฟาร์มเพื่อ ป้องกันการอุดตันนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็ขอจบวิดีโอ ลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู ไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับ การดูแลรักษาหมูภายในฟาร์มหรือว่าอุปกรณ์การ ใช้ในการเลี้ยงหมู เพื่อนๆก็ สามารถจะฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ กลับมาตอบเพื่อนๆอีกทีเนาะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝาก แนะนำบอกต่อเพื่อนๆเราถึง ข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ นะครับ ให้กับ ในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไม่เห็นบ่อแก๊สไหมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เห็นไหมมันเพิ่งมีน้อยๆอยู่เลย นะครับเดี๋ยวก็ใหญ่ขึ้น เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะนำเสนอให้เพื่อนๆดูเนาะ